www.clip.กะฉ่อน.com เรารวมคลิปดีๆเด็ดๆมากมายจากทั่วโลกไว้ให้ท่านรับชมกันอย่างต่อเนื่องอย่าลืมแวะเข้าไปรับชมกันนะครับ
เดี๋ยวก็ วันนี้มีอาจารย์ทุนอยู่ด้วยนะครับ คนหนึ่งชื่ออาจารย์พัชรพล เป็นชาวธนบุรีเหมือนกัน ผมก็เป็นชาวธนบุรีวันนี้ได้มาบรรยาย ครับ
นะครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวธนบุรี นะครับวันนี้โรงเรียนธนบุรีวรเทพีพระรารักษ์ก็ มาทำการแสดงนะครับกระบี่กระบองนะครับ นะครับเดี๋ยวรอ เพลงสักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้เปลี่ยนเพลงไม่ได้นะครับเอาล่ะเราจะเริ่มต้นด้วยอาวุธกระบี่นะครับซึ่งเป็นอาวุธครูแห่งอาวุธสั้นนะครับนี่ก็คืออาวุธครู นะครับ เด็กนะครับชุดแดงน้องมีนนะครับได้แชมป์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมาแล้วนะครับแล้วก็ชุดดำน้องอารักษ์นะครับ ได้แชมป์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมานะครับในวันนี้ เดี๋ยววันนี้ดูสิครับว่า เป็นไงในการแสดง เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มการแสดงนะครับเราจะเริ่มต้นด้วยกระบี่ครับกระบี่นี่เป็นครูของอาวุธสั้นนะครับได้ชื่อว่าเป็นอาวุธครูนะครับถวายแก่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้ที่เป็นบุรุษชายชาตินักรบ ผู้ที่กอบกู้เอกราชนะครับให้กับคนไทย สืบต่อมายังปัจจุบัน เอาล่ะนะครับลูกหลานก็ได้สืบวิชาเหล่านี้มายังปัจจุบัน โดยเขตธนบุรีของเรานี่นะครับเป็น นักรบโดยแท้จริงเลยเอาละครับเริ่มต้นด้วยกระบี่ครับกระบี่ ใครจะเข้ามาก่อนนี่แน่เขาบอกว่ากระบี่ผู้ชายเสื้อแดงเข้าไปก่อนนะเอาละกลับมาตีเข้าไปปาดหัวกระโดดตีรถเมล์บังไม่ทันเอาล่ะนี่นะตีทีกระเด็นลงมาโอ้โหเอาล่ะกระเด็นไปแล้วนี่เล่นมาสนุกมันนี่นะทีออกมาเอาใส่เข้าไปนี่นะครับระวังให้ดีพื้นที่นี่นะตีฟันเข้าไปแทงหมุนมาแทงกระโดดแทงไม่ถูกปาดหัวเข้าไป จระเข้ฟาดหางโอ้โห แล้วล้มไปกระเด็นเลยเอาละนี่นะ ตีเข้าไปหายลุกขึ้นมานี่นะใส่เข้าไปแรงๆหนักๆเอาละวันนี้วันของสมเด็จพระเจ้าตากสินต้องเล่นให้มันแรงๆมันเอาละตีเข้าไปกระโดด งปันวัดมาตีฟันฟันฟันเข้ามาดูที่ใครจะพลาดพลั้งเอาละหมุนกลับมาตีตีก็ไม่โดนปัดมากระโดดเตะโอ้โหเข้าก้านคอเลยเอาละเอาชุดแดงชุดยันแดงตีเข้าไปนี่แน่ยันดำตีกลับมายันดำหมุนตัวนี่โดนฟันเข้าไปแล้วยันแดงโดนเข้าไปแล้วหนึ่งสองทียันแดงเอาไปหนึ่งทีโอ้โห ตายสนิทเลยครับโอ้โหเป็นถวายเอาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
โอ้ตายไปหนึ่งคู่แล้วครับความตาย
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม